ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ Nissan NAVARA NP300 นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สั่งล็อกนะครับ ตัวใหม่นะครับ ปลดล็อกนะครับ ตัวเก่าก็ทำงานปกตินะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ คันนี้จะมีระบบ immobilizer ด้วยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ ร้านช่างกล้านะครับ